อาการโคลิกที่พบในเด็กแรกเกิดอันตรายไหมคุณแม่ถามกันเข้ามาเยอะมากโดยเฉพาะคุณแม่มือใหม่นะคะที่มีความกังวลสำหรับเด็กที่เป็นโคลิกอาการโคลิกก็คืออาการที่เด็กร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุจะร้องเองแล้วก็หยุดเองส่วนใหญ่ก็จะพบในเวลาหัวค่ำหรือเวลากลางคืนนะแล้วก็จะพบมากในเด็กอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่พบบ่อยที่สุดนะคะเพราะอาการโคลิกเวลาเด็กร้องไห้จะร้องดูเหมือนรุนแรงมากดูเหมือนเจ็บปวดมากเลยร้องหน้าดำหน้าแรงแล้วร้องตลอดเวลาร้องไม่ค่อยจะหยุดจะหยุดพักก็แค่ไม่เกินห้านาทีสิบนาทีแล้วก็กลับมาร้องใหม่คุณพ่อคุณแม่บางคนนี่เครียดตามกังวลตามเลยกลัวลูกร้องไห้แล้วเป็นอันตรายกลัวลูกร้องไห้แล้วเอ่อเกิดภาวะที่หยุดหายใจเพราะเด็กบางคนเนี่ยหน้าดำหน้าแดงหรือดูเหมือนลักษณะนะคะผิวคล้ำลงไปเลยก็มีขอบอกคุณแม่ตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าเป็นการร้องไห้จากโคลิกก็คือร้องโดยไม่มีสาเหตุร้องเวลาเดิมๆนะคะอย่างลูกของโค้ชก็ร้องนะคะหกโมงเย็นปุ๊บก็จะร้องไปจนถึงสามทุ่มร้องทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่อย่ากังวลแล้วก็อย่าไปเครียดตามหากลูกมีอาการโคลิกก็ควรที่จะผลัดเปลี่ยนกันอุ้มคุณแม่เครียดตามก็ควรจะเปลี่ยนให้คุณพ่อมาดูแลหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนที่อยู่ด้วยในบ้านเนี่ยค่ะมาดูแลไม่งั้นคุณแม่จะเครียดมากๆเลยเพราะเห็นลูกร้องโดยไม่ทราบสาเหตุก็จะมีความเครียดความกังวลโดยเฉพาะกับคุณแม่